เด็กลิเวอร์พูลนี่
เลงมาก
ฮิปฮอปด้วย
หลังมาค่ะ มาได้ขึ้นเป็นหลัง
สงสารร้านที่มันจะล้างรถให้เรานะ <laughs> พนักงานคงเบือนหน้าหนีเลยนี้
มันง่ายออกฉีดแป๊บเดียวออกไม่ใช่คน จะสังเกตได้เลยว่าชายแดนน่ะ ฝั่งเราอาจจะมีเครื่องจักร แต่ฝั่งเขาอ่ะจะไม่มีแนวโน้มที่จะทำพัฒนาเลย
เครื่องจักรอะไรเหรอ หมายถึงทำถนนเหรอ
ทำถนนทำอะไร
อืมใช่เออนี่ไง อาจจะเจอก็ได้ เราอาจจะยังไปไม่ถึงก็ได้ เขาก็รอเราเชื่อมแหละมาทำให้สิ
ไหนๆสร้างพาแล้วก็มาสร้างถนนด้วยสิอะไรอย่างงี้
ก็มีกองหิน
มีกองหินแล้วพี่ต้อม เห็นไหม
มีกองกองเลย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้ คือยังดีที่โซนนี้เป็นเขาเป็นพุทธไง
อ๋อ เหรอ
เห็นพระไปเขาก็
ยกมือไหว้เหรอ
ทำถนนเนาะ
เออ
นี่กำลังจะทำถนนหรือทำอะไรนะ
ทำบังเกอร์เหรอ
ไม่รู้
ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำอะไรเนี่ย
งงเลย
อืม ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
ใช่
ทำถนนแหละครับท่าทาง ทำถนนแบบ
ให้คนยกอย่างเงี้ยเหรอ
ทำยังไงวะถนนเนี่ย
งงอยู่ อย่างนั้นเลยเหรอ
ให้รถเหยียบอ่ะ
โอ้ย
แล้วเขาก็กั้นแบบนี้ด้วยนะ
ก็นะ
แบบโบราณเปล่า
เป็นการวิธีทำถนนของเขาก็คือพอทำอันนี้
แบบโบราณ
เทปูนลงไปเลยเหรอ
เสร็จ รถก็ขึ้นไปเหยียบเงี้ยเหรออย่างเงี้ย
อืม
เออ
คงจะใช่แล้วล่ะโอ้
แบบโบราณ
เออก็เอาจอบเอาขุดกันมา
พี่ต้อมระวังมอไซค์
อืม อยากขุดเป็นหลุมหลุมหลุมเลย
โอ้โหใช้จอบอะจอบไอ้นี่หินเลยอะใช้ค้อนทุบหิน
เออ
สุดยอดเลย
ให้คนเก็บหินใส่อันนี้ยกมาได้
โอ้ยข้างซ้ายมีอะไรไม่รู้
ได้ได้ได้
โอ้โหถนนชัวร์แหละ
เออ
ถนนแหละแต่ว่าวิธีการทำอะ
นี่ แบบโบราณไง
เออ
กรรมวิธีสุดยอดมากดูดิ
เขาทำ
โอ้โหเป็น
เออลืมถ่ายรูปอะ
New experience จริงๆเลยว่ะ
ลืมถ่ายรูปเลย
เขาทำไมไม่ทำแบบก่อน โอ้โห